ตำรวจมาหาถึงบ้านตรวจพบค้อนไม่ใช่ค้อน ผู้เฒ่าใช้มา ยี่สิบ ปี เคราะห์ดีที่ไม่ตาย ที่บ้านพักหญิงวัย เก้าสิบ ปีในเมืองเซียงหยาง มณฑลหูเป่ย กำลังดำเนินการรื้อถอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา คนงานได้พบสิ่งของที่ต้องสงสัยว่าเป็นระเบิดในบ้านของผู้หญิงคนนั้น จากการตรวจสอบโดยตำรวจท้องที่แล้ว วัตถุดังกล่าวนั้นเป็นระเบิดมือจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นอธิบายว่าเธอไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคือระเบิดมือ แต่มักจะใช้เพื่อทุบวอลนัทและตอกตะปู ตามรายงานข่าวของ The Paper เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา คนงานพบสิ่งที่ต้องสงสัยว่าเป็นระเบิดภายในบ้านพักของหญิงวัย เก้าสิบ ปี ในเมืองเซียงหยาง มณฑลหูเป่ยประเทศจีน ซึ่งกำลังดำเนินการรื้อถอน หลังจากตำรวจท้องที่ได้รับแจ้งดังกล่าวแล้วก็นำเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี มืออาชีพเดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวทันที ซึ่งหลังจากที่ยึดมาตรวจสอบแล้วก็พบว่าวัตถุดังกล่าวนั้นเป็นระเบิดมือจริงๆครับ หญิงเจ้าของบ้านเล่าว่าเธอเก็บวัตถุเหล็กนี้ขึ้นมาขณะที่ทำงานในทุ่งนาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เธอไม่รู้ว่ามันคือระเบิดมือ แต่มักจะใช้มันแทนค้อน เพื่อทุบวอลนัทและก็ตอกตะปู ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉันก็เลยเอามันกลับมาบ้านด้วย เมื่อฉันใช้มันที่บ้าน ฉันก็มักจะใช้มันเป็นค้อน เพื่อบดพริกไทย ทุบวอลนัทและก็ตอกตะปู ทางด้านตำรวจบอกว่าโชคดีที่ไม่มีอันตรายหรือว่าการบาดเจ็บเกิดขึ้น พร้อมทั้งเตือนประชาชนด้วยว่าหากพบเห็นวัตถุที่ต้องสงสัยว่าเป็นระเบิด ควรจะแจ้งตำรวจทันที และก็อย่าจับต้องจนกว่าผู้เชี่ยวชาญจะมาจัดการกับมัน เหตุการณ์นี้ยังได้กระตุ้นให้เกิดการอภิปรายกันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ของจีน หลายคนรู้สึกใจหายใจคว่ำกับความปลอดภัยในชีวิตของหญิงชรารายนี้ คอมเมนต์ส่วนหนึ่งก็บอกว่าขอเรียกเธอว่าปรมาจารย์สามารถทุบตีมันมา ยี่สิบ ปีโดยที่มันไม่ระเบิด ฉันอยากจะรู้ว่าเธอควบคุมมันได้อย่างไร